สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอการพยากรณ์โชคชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร เดือนมกราคม พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก การโคจรของดวงดาวในเดือนนี้ จะส่งผลใดให้ชาวลัคนาราศีมังกร เชิญรับฟังคำพยากรณ์ดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหู โคจรสถิตภพพันธุ เรือนดาวอังคาร ราศีเมษ ช่วงนี้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรอยู่ในขั้นดีครับ เพราะดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตเรือนดาวอังคารเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนลาภะ ส่งผลให้เจ้าชะตาจะได้รับเงินและรายได้ที่มาจากญาติพี่น้องบุตรธิดาลูกน้องบริวารและผู้อ่อนอาวุโสกว่า โดยการร่วมลงทุนในการหาเงินด้านต่างๆเงินทองรายได้นับว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากครับจะได้รับเงินรับทองจากเพศตรงข้ามก้อนใหญ่ เจ้าชะตาระยะนี้มีความคิดริเริ่มหาเงินได้อย่างคล่องแคล่วโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ประกอบการหาเงิน และประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี รายได้เงินทองที่เข้ามาเกิดจากความสามารถของตนเอง มิตรสหายจะนำลู่ทางการหาเงินมาให้และร่วมมือสนับสนุนเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีมังกรที่ประกอบการค้าขายทุกชนิด ไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือรายย่อย พนักงานทำงานโรงงานบริษัทห้างร้าน ทำงานกลางคืนนักร้องนักดนตรีนักแสดงพนักงานบริการธุรกิจโรงแรม ผู้ประกอบการสถานบันเทิง จะมีเงินทองและรายได้เข้ามาไม่ขาดมือ หาเงินได้อย่างสะดวกสบาย ลงทุนลงแรงอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เพศตรงข้ามมีส่วนช่วยในการหาเงินและสร้างรายได้เป็นอย่างมาก วันที่ สิบห้า มกราคมดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะยกเข้าสู่ภพดนุตำแหน่งดาวจุลจักรคู่ดาวศุกร์เป็นคู่สมพล และเป็นคู่ธาตุดาวเสาร์ทับลัคนาช่วงนี้ด้านการเงินการทองของชาวลัคนาราศีมังกรจะดีขึ้น จะได้ทรัพย์สินเงินทองจากหุ้นส่วนคู่สัญญาหรือผู้ร่วมลงทุนด้วยกันในทางค้าขาย การทำมาค้าขายพ่อค้าแม่ค้าเจ้าของกิจการทุกชนิดและผู้รับจ้างประกอบกิจการต่างๆจะมีฐานะการเงินเป็นปึกแผ่นและมั่นคงทั้งด้านเกียรติและชื่อเสียง ข้าราชการจะมีชื่อเสียงเกียรติยศและบารมีผู้คนทั่วไปเคารพยำเกรง และจะมีรายได้ด้านการเงินอยู่เสมอๆการที่ดาวเจ้าเรือนมรณะยกเข้าสู่ภพตนุทับลัคนา และไม่ส่งผลร้ายให้เจ้าชะตาเพราะมีดาวเสาร์เป็นเกษตรคุ้มครองอยู่ทำให้ไม่อาจส่งผลร้ายได้กลับให้คุณแก่เจ้าชะตาอย่างมาก วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการงานภพกัมมะ ยกเข้าสู่ราศีกุมภพกดุมภะเรือนแห่งการเงิน ช่วงนี้เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือครับ พ่อค้าแม่ค้าจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ผู้ที่ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงาน ประกอบการรับจ้างขนส่งยานพาหนะ ขายสินค้าออนไลน์ ผู้รับจ้างรับเหมาผู้ประกอบธุรกิจกลางคืนนักร้องนักดนตรีนักแสดงจะมีรายได้ด้านการเงินสูงขึ้นและประสบผลสำเร็จในด้านการเงินเป็นอย่างดี นิสิตนักศึกษาจะมีรายได้จากการทำงานพิเศษช่วงว่างของการเรียนเช่นการสอนเรียนพิเศษรับจ้างติววิชางานพาร์ทไทม์ขายของออนไลน์ จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำและประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง สำหรับด้านผู้ประกอบการค้ารายใหญ่รายย่อยพ่อค้าแม่ค้าหรือผู้ประกอบการต่างๆ จะมีทิศทางการทำรายได้ด้านเงินทองสูงขึ้นกว่าปกติ และประสบความสำเร็จในด้านการหาเงินทองเป็นอย่างดี สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนมกราคมปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ โคจรสถิตภพตนุกุมลัคนา คู่ดาวเสาร์คู่ศัตรูตำแหน่งดาวเทวีโชค ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีงานดีๆทำอย่างไม่ขาดมือ ธุรกิจการงานทำได้โดยตนเองใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง พัฒนางานให้สูงขึ้นดีขึ้น และก้าวหน้าจนประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี จะได้รับเกียรติชื่อเสียงเลื่องลือในด้านการงานเป็นที่นิยมของคนทั่วไปอีกทั้งด้านการงานยังได้มิตรสหายและบุตรธิดาให้ความช่วยเหลือด้านการงานตลอด และมีโชคดีเกี่ยวกับการลงทุนหรือทำการงานค้าขายทุกชนิดและโชคดีด้านการงานอยู่เสมอๆนิสิตนักศึกษาการเรียนอยู่ในเกณฑ์ที่ดีและประสบความสำเร็จด้านการเรียนเป็นอย่างสูง และยังมีผู้มีอายุน้อยกว่าหรือเพศตรงข้ามคอยช่วยเหลือเรื่องการเรียนในทุกๆด้าน เป็นที่ชื่นชอบของครูบาอาจารย์ จะได้มิตรสหายดี ผู้ร่วมชั้นเรียนที่ดีและได้ครูบาอาจารย์ดี คอยแนะนำและปรึกษาให้การช่วยเหลือในด้านการเรียนอยู่ตลอด ชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้งานเข้าครับมีโชคดีด้านการงานอยู่เสมอๆ วันที่ สิบห้า มกราคม ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนมรณะยกเข้าสู่ภพธนุทับลัคนา ตำแหน่งดาวจุลจักร คู่ดาวศุกร์เป็นคู่สมพล คู่ดาวเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟ ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมังกรที่ประกอบการงานในด้านต่างๆ การงานจะพัฒนาและดีขึ้นมากครับ การงานจะมั่นคงถาวรอยู่ในสถานะที่ดี อีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงด้านการงานเป็นอย่างดี ข้อควรระวัง ผู้ใหญ่อาจไม่ชอบ หรือไม่พอใจในด้านความคิดริเริ่มงาน ควรเอาใจผู้ใหญ่ให้มากๆครับ วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีกุมภพแห่งการเงิน ตำแหน่งดาวอุจจาวิราช การงานช่วงนี้ดีมากครับ พ่อค้าแม่ค้า หรือผู้ทำงานบริษัทห้างร้านโรงแรม พนักงานต้อนรับซื้อขาย ขายของทางออนไลน์ ผู้ทำธุรกิจกลางคืน นักร้องนักดนตรีสวนอาหารภัตตาคารผับคาเฟ่ จะเจริญรุ่งเรืองด้านการงานเป็นอย่างมาก ค้าขายจะขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า ผู้ประกอบการงานธุรกิจต่างๆดังกล่าว จะทำงานได้ดีและพบความสำเร็จสูง ทั้งด้านการงานการเงิน ด้านการงานที่กล่าวมานี้ถ้าได้ทำร่วมกับญาติพ่อแม่พี่น้องหรือเพศตรงข้ามจะประสบผลดีและพบความสำเร็จครับ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดเดือนมกราคมปีใหม่นี้ อยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรัก ดาวแห่งความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวจันทร์ โคจรสถิตภพพันธุ ตำแหน่งดาวอุจจาวิราชพลจันทร์ ก่อนอื่นต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ ดาวจันทร์เป็นดาวโคจรเร็ว หนึ่งราศีโคจรแค่สองวันครึ่งโดยประมาณครับ หนึ่งเดือนโคจรครบสิบสองราศี ในสิบสองราศีมีทั้งราศีดีและราศีที่ไม่ดี ดังนั้นดวงจันทร์ดาวแห่งคู่ครองความรัก ในช่วงวันไหนดีไม่ดี จะพยากรณ์ให้พิจารณาครับ วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ามกราคม ช่วงนี้ความรักและคู่ครองอยู่ในสถานะที่ดีและมั่นคง คนโสดถ้าได้พบคนถูกใจ คิดจะคบหาเป็นคนรักดีมากครับ เพราะเป็นคนที่มีนิสัยใจคอดีมีฐานะ และเป็นผู้มีอายุอ่อนกว่าเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี อาจมีเชื้อสายเป็นคนต่างชาติต่างถิ่น ได้พบกันในการติดต่อธุรกิจด้านการงาน หรือญาติพี่น้องพ่อแม่แนะนำมาให้ ถ้าคบหากันเป็นคนรักในช่วงนี้ถือว่าดีครับ สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่ครองแล้ว ความรักคู่ครองชื่นมื่นสดใสมากครับเพราะคู่ครองช่วยกันทำมาหากินและมีรายได้เป็นเงินเป็นทอง มีความปรองดองกันเป็นอย่างดี วันที่ห้าถึงวันที่เจ็ดมกราคม ช่วงนี้ด้านความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกร ยังอยู่ในภาวะปกติ อาจมีเรื่องรบกวนใจอยู่บ้างเรื่องการใช้จ่ายเงิน หรือบริวารนำเรื่องเดือดร้อนมาให้ อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆนะครับ แต่ปัญหานี้อยู่ในระยะช่วงสั้นๆแค่สองวันกว่าๆและปัญหาต่างๆก็จะหมดไป เพราะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือครับ ช่วงวันที่เจ็ดถึงวันที่สิบเดือนมกราคม ดาวจันทร์เจ้าเรือนปัตตนิยกเข้าสู่ราศีกรกฎตำแหน่งดาวเกษตรพลจันทร์ ด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ดีมากครับ เพราะดาวแห่งความรักเล็งลัคนา ช่วงนี้คนโสดอาจได้พบเนื้อคู่คู่แท้คู่ซื่อสัตย์คู่บุพเพสันนิวาส คบหาเป็นคนรักได้จะดีมากๆครับวันที่สิบมกราคมถึงวันที่สิบสองมกราคม ช่วงนี้ความรักไม่ค่อยดีครับห่างๆกันไว้ได้ก็จะดีครับ เพราะดาวแห่งความรักตกภพมรณะ คู่ครองคนรักอาจเจ็บป่วย วิธีแก้คือ หาทางให้อยู่ห่างๆกันแค่สองวันครึ่ง ปัญหาต่างๆก็จะหมดไปครับ วันที่สิบสองมกราถึงวันที่สิบเก้ามกราคม ช่วงนี้ความรักคู่ครองดีขึ้นมากครับ คู่ครองจะนำสิ่งดีๆเข้ามาสู่การดำเนินชีวิตเช่นโชคลาภเงินทองและลาภผลต่างๆด้านการเงินและการงาน ทำให้ด้านคู่ครองความรักมีความสดใสหวานชื่นขึ้นมากครับ วันที่สิบเก้ามกราคมถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคม ช่วงนี้ด้านความรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีมังกรไม่ค่อยจะดีครับจะได้รับความเดือดร้อนจากคนรักคู่ครองคนใกล้ชิดหรือเพศตรงข้ามนำมาให้ ทำให้ดาวแห่งความรักอ่อนกำลังลง ความรักอาจเหี่ยวเฉาโรยราลงไปบ้าง แต่ก็มีเพื่อนๆคอยช่วยเหลือและผ่านอุปสรรคไปได้ด้วยดีแค่ สองสาม วันเองครับ วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมถึงสามสิบเอ็ดมกราคม ช่วงนี้ความรักคู่ครองกลับมาหวานชื่นปรองดองกันอย่างดีเหมือนเดิม ร่วมมือกันทำมาหากินหาเงินหาทองทำให้การดำเนินชีวิตเป็นไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกร ตลอดเดือนมกราคมนี้อยู่ในขั้นดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภ ดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกร คือดาวอังคาร ตำแหน่งดาวประเกษตร ราชาโชค โคจรสถิตภพปุตตะราศีพฤษภ เจ้าชะตาจะได้โชคลาภจากบุตรบริวารลูกน้องมิตรสหายนำมาให้ พ่อค้าแม่ค้าจะได้ลู่ทางหรือที่ทำมาหากินทำเลทอง โดยบุตรบริวารแนะนำ ผู้ประกอบการค้าทั้งรายย่อยรายใหญ่ จะได้รับโชคลาภทางด้านการค้าอย่างไม่เคยคาดคิดมาก่อน ผู้ที่ทำงานบริษัทห้างร้านโรงงาน ขับขี่ยานพาหนะรับส่ง หรือผู้ประกอบกิจการงานกลางคืน ช่วงนี้จะได้โชคลาภอย่างไม่ขาดมือ ข้อควรระวังด้านโชคลาภก็คือ การที่ดาวอังคารเจ้าเรือนลาภะสถิตภพปุตตะ มีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตร คำว่าประหมายถึงของผู้อื่น ความหมายของคำว่าปุตตะและลาภะหมายถึงสิ่งที่ได้มาใหม่ ส่งผลให้โชคลาภที่ได้มาควรเก็บรักษาไว้ให้ดี มิฉะนั้นจะตกเป็นของผู้อื่น ทำงานราชการหรือประกอบการค้าด้านต่างๆจะได้รับความดีความชอบ ถ้าไม่ระวังตัวให้ดี อาจถูกผู้อื่นสวมรอย และแย่งความดีความชอบไปอย่างง่ายๆ แต่ถ้ามองในด้านดี ดาวอังคารมีตำแหน่งดาวเป็นราชาโชค โยกกับดาวพฤหัสเป็นคู่สมพล ตรีโกณกับดาวศุกร์เจ้าเรือนกัมมะและเจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่มิตร และมีดาวราหูเจ้าเรือนกดุมภะตำแหน่งดาวเทวีโชคสถิตเรือนดาวอังคาร ทำให้ดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภเข้มแข็งขึ้นอย่างมาก ดังนั้นโชคลาภจึงเกิดขึ้นอย่างมากจากบุตรบริวารญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งในเรื่องการเงินการงานและโชคลาภก็มักมีอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นการได้โชคลาภเงินทองหรือชื่อเสียงเกียรติยศมาแล้วควรเก็บรักษาให้ดี ใครจะมากู้ยืมเงินให้พิจารณาอย่างรอบคอบ ทางที่ดีถ้าได้โชคลาภเป็นเงินเป็นทองมา รีบนำไปฝากพ่อแม่ญาติพี่น้องที่ไว้ใจได้ จะดีกว่าเก็บไว้เองครับ เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องตัวตนและจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกร ช่วงเดือนมกราคมนี้ ด้านการดำเนินชีวิตและด้านตัวตนจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกร ทั้งด้านการเงินการงานคู่ครองความรัก อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ ไม่มีอุปสรรคหรือปัญหาใดๆที่ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ ดังนั้นด้านตัวตนและจิตใจ และการดำเนินชีวิตครอบครัวจึงดำเนินไปอย่างราบรื่นครับ สรุปดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ในด้านการเงิน การงาน คู่ครอง ความรัก โชคลาภ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆครับ สุดท้ายก่อนจบคลิปการพยากรณ์ทำนายโชคชะตาของชาวลัคนาราศีมังกร ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกๆท่าน จงประสบแต่โชคดี ได้รับความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตครอบครัว คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา รอดพ้นภยันตรายทั้งปวง มีความสุขมากๆปีใหม่นี้ทุกๆท่านครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีสุดๆตลอดปีนี้ครับ